เลิกงามยามดีนะคะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว สิบ วันนะจ๊ะ คราวนี้ก็ถึงครบกำหนดแล้วที่หมอได้สั่งเสียไว้นะคะ ว่าให้ เอ่อ ทำแผล นี่ก็คืออุปกรณ์นะจ๊ะ ไม่ได้ทำแผลแล้ววันนี้เดี๋ยวจะต้องตัด ตัวแม็กออกนะคะ วันนี้เอาตัวแม็กออก นี่คืออุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่จะต้องใช้ทำ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมหมอต้องให้ฉันทำ เพราะว่านะ เขายื่นไอ้ ไอ้เนี่ย ไอ้กรรไกรเล็กๆให้ แล้วก็บอกว่า อ่ะ เอาไปทำเองที่บ้าน ฮะ เพราะเราเคยทำให้คนอื่นไง คนอื่นก็มาโรงพยาบาลกันแล้ว เราเป็นผู้ทำให้แนวนั้น แล้วคราวนี้หมอดันยื่นอันนี้ให้ อ่ะ อย่างแรกเลยก็ต้องล้างมือทำความสะอาดสุดๆสุดๆ อันนี้รอบสองนะจ๊ะ รอบแรกไม่ได้ถ่ายลืม แต่ก็ช่างมัน นะ ถ่ายไป ตอนนี้ก็ทา ไอ้ล้าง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  ล้างขึ้นมาถึงข้อศอกเลยนะจ๊ะ แล้วคราวนี้ก็ซับด้วยกระดาษ ที่เป็นกระดาษ อ่า ที่ใช้ครั้งเดียวนะคะ ไม่ใช่ผ้าเนาะ ก็เพิ่ม อ่ะ ไม่ใช่เพิ่ม ไม่ใช่เพิ่มแบคทีเรีย ต้องลดแบคทีเรีย นี่กรรไกรนี้เนี่ยหมอให้ อ่ะ ว่าแล้วก็มาเปิดแผลเลย โอ้ ไม่เข้าใจจริงๆ หมอคิดไงเนี่ย ไป ตัดไป นี่อีกอันหนึ่ง โอ้ ตอนดึงไอ้เทปออกนี่แบบว่า โอ้ สุดยอดมาก มันตึงแผลด้วยไง มันก็เลยเจ็บ ใกล้จะหมดแล้ว นี่อันที่สาม เหล็กสองอัน อันนี้ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ เขาเจาะสะดือเราเข้าไปอ่ะ <gasps> โอ้ เพิ่งจะมาเห็นความจริง โอ้ อันนี้เป็นอะไรที่แบบว่า อื้อหือ สุดยอดมาก นี่เหยียบสะดือ โอ้ นางสาร สองเข็ม ไอ้สองแม็ก แม็กสองตัวหมายถึง <laughs> นี่ อันนี้มีสามตัว ก็แล้วแต่นะคะ ว่าหมอเขาจะนะ แผลเล็กแผลใหญ่แนวนั้น โอ้ ป่านนี้ก็ยังไม่หายระบมเลยอ่ะ เห็นเขาบอกว่าเนี่ย ตรงนี้ไอ้รูสุดท้ายนี่เมื่อกี้นะคะ เขาแบบว่า เจาะท้องเราเข้าไป แล้วก็ปล่อยลมเข้าไปนะคะ เพื่อให้ท้องเราใหญ่ขึ้น อันนี้คือว่าใส่สายใส่อุปกรณ์เข้าไป เพื่อไปตัดตรงมดลูกนะคะ เราตัดด้วย เอ่อ ที่นี่เขาจะเรียกว่าโรบอทนะคะ เดี๋ยวมา ก็มีหมอสองคนนะคะ ที่อยู่ในการดูแลการผ่าตัดครั้งนี้ อย่างแรกเลยก็ต้องทำความสะอาดแผลแล้วก็บริเวณนะคะ ให้สะอาด เรามั่นใจมากว่าของเราในโคตรสะอาดเลย เนื่องจากนะ เราก็เชื่อของเราอะเนาะ ไม่งั้นก็ล้างด้วยสบู่กับน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ แต่เราชอบใช้แอลกอฮอล์ เราต้องแบบว่าโคตรสะอาด <laughs> เราชอบ เราชอบ เช็ดนี่ก็คือว่าเช็ด สามสี่ รอบได้นะคะ อันนี้ โอ้ยตึง โอ้ยังรู้สึกตึงๆอยู่เลย อืม แต่แผลนี่ถือว่าสวยนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็เอาออกเลย มีความรู้สึกทุกตัวเลยนะคะ ที่ดึงออก ไม่ใช่ว่าคงไม่รู้สึกอะไร มีความรู้สึกนะคะ หรือว่าเราใจเสาะก็ไม่รู้อะ นะ นิดนึง มีความรู้สึกนิดนึง แหมมันทิ่มเข้าไปในเนื้อเนาะ ก็เอาออกไม่ยากนะคะ ง่ายมาก ที่จริงทำเองก็ได้ มันก็ต้องควบคุมความสะอาดอย่างดีนะคะ เขาถึงต้องไปทำที่โรงพยาบาลกันนะเนาะ แต่ถ้าเครื่องมือพร้อมอย่างนี้ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมหมอต้องให้กรรไกรฉันมาคนเดียว หรือเปล่า ไม่รู้ แต่ทำไม คนอื่นมารับบริการกับฉัน ฉันเป็นคนให้บริการ แต่ตอนนี้ฉันต้องมาทำตัวฉันเอง ไม่เข้าใจจริงๆ ว่าหมอคิดได้ยังไง แต่ก็นะ เขาคงไว้ใจมั้ง อ่ะ ตัดไป ไม่ต้องพูดมาก ไม่ต้องบ่น ตัด ก็แค่ทำความสะอาดให้ดีๆ แค่นั้นเอง โอ้โห อันนี้ อันนี้ยากนิดนึงนะคะ แล้วก็มันจะมียากกว่านี้ก็คือสะดือ แต่จะไม่ทำให้ดูนะคะ หวาดเสียว <laughs> เสียวเองด้วย อืม อันนี้ออกง่าย ตัวนี้ออกง่าย และที่เหลือต้องแงะ แงะ แงะ แงะก่อนเข้าไป อันนี้คือภาพเร็วนะคะ ทำภาพให้มันเร็วขึ้นนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าดูไม่น่าเบื่อเนาะ แล้วก็จะได้รวดเร็วด้วย ไม่งั้นวิดีโอมันยาวเกิน ที่จริงมันไม่ได้แบบจึ๊บจึ๊บจึ๊บอย่างนี้หรอก มันก็ต้องแหย่กิ๊ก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 ลงไป ให้มันลงไปข้างล่าง โอ้ย อันนี้ตรงนี้เจ็บ ตรงนี้เวลาเปิดออกมาก็เป็นแผลเปิดนะคะ ก็จะเห็นเนื้อข้างในนะคะ เนื้อข้างในแบบว่าสมานกันดีแล้ว ก็เหลือแต่หนังเท่านั้น อันนี้จะอันใหญ่หน่อยหนึ่ง อันนี้เขาใส่สายเลือด เอ้ย ใส่สายที่แบบว่าจะเอาเลือดออกด้วย เป็นสายยางเยอะๆเลยอะ ใส่เข้าไปข้างใน เพื่อให้เอาเลือดออกใส่ถุง เพื่อแบบป้องกันการตกเลือดข้างในนะ ถ้าพูดถึงอะนะ แมว <laughs> ไม่ดู <laughs> อ่ะ ไป ทำเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้ก็มาแปะแผลเลย ที่จริงเราเช็ดก่อนนะคะ เช็ดแผลก่อน เอาออกเสร็จปุ๊บ เอาตัวแม็กออกเสร็จปุ๊บ แล้วก็เช็ดแผลนะคะ เช็ดแผลเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาเตรียมตัว ตัดไอ้พวกนี้ไว้แล้วก็แปะนะคะ อันนี้เป็นเข้าไปดูหลักสูตรของอเมริกันนะคะ แต่ถ้าเป็นของสวีเดนเนี่ย ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ตัว ไม่ต้องใช้ตัวนี้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เลย ก็แปะพลาสเตอร์ลงไปได้เลยแนวนั้น แต่เราไม่ ฉันต้องเวอร์ ฉันต้องแบบว่าทำให้แบบว่าเป็นแผลเป็นน้อยที่สุดแนวนั้น ไม่ได้ ฉันละเอียดอ่อน ก็นะ กฎของร่างกายใครร่างกายมัน <laughs> ลองดูเหมือนกัน เพราะเขาบอกว่ามันใช้ได้ผลเนาะ มันเป็นแผลที่แบบว่ายังไงอะ เหมือนออกแนวว่าไม่ต้องโดนแสงมากอะไรประมาณเนี้ย ให้ปิดแล้วก็มันจะช่วยสมานแผลด้วยแนวนั้นนะคะ ไอ้ตัวเล็กๆเนี่ย เนี่ย เนี่ยที่กำลังแปะอยู่เนี่ย ไอ้เทปเนี่ยแหละ ก็สำหรับคนที่ไม่อยากเย็บนะคะ ก็ใช้เทปเนี้ยแปะได้นะคะ ถ้าใครมีแผลแตกนะคะ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องไปโรงพยาบาล เอาไอ้เนี่ยแหละค่ะเย็บ ก็คือว่าเอาแปะทับอย่างเงี้ยแหละ มันจะแปะอีกฝั่งทำความสะอาดก่อนนะคะ แผลแล้วคราวนี้ก็แปะอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ดึงยึดมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ใช้ได้เลยค่ะ ใช้ได้ดีจริงๆ เท่ากันกับเย็บเลย อันนี้สามีสอนหรอกนะ <laughs> ก็ถามทุกคนเหมือนกันแหละ พวกหมอพวกพยาบาล ถ้าไม่เย็บแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็แค่แผลไม่สวย เขาเย็บเพื่อให้แผลสวยเท่านั้น แล้วก็ไม่มีแบคทีเรียเข้าไปอะไรประมาณนี้ เออ แต่ถ้าทำความสะอาดดีก็ไม่ต้องเย็บก็ได้แนวนั้น อ๋อ คราวนี้เราก็เลย อ่า โอเค ตอนนี้รู้แล้ว โอ้ย เดี๋ยวนี้นะ นะ เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็นะ จะกดแชร์ก็ได้นะ เขาไม่อาย <laughs> เอาไปให้เพื่อนดูว่าสยิวแค่ไหน อันนี้คือการผ่าตัดมดลูกนะคะ